สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูมุกในหน่วย อะไรคะ ตาวิเศษ วันนี้คุณครูมุกจะมาสอนเรื่องการรักษาความสะอาดภายในบ้านและที่พักอาศัยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับความรู้เนี่ย คุณครูมีเกมจับคู่ภาพกับเงามาให้เด็กๆ ช่วยกันคิดและช่วยกันหาคำตอบนะคะว่า ภาพนี้อุปกรณ์ทำความสะอาดภาพนี้ตรงกับเงาภาพไหน ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดของคุณครูมุกเนี่ย มีทั้งหมดกี่อย่าง เริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีเท่าไหร่คะ หกอย่างเก่งมากค่ะ งั้นเริ่มจากนี่เลย อันนี้เป็นอะไรเอ่ย คุณครูยังไม่เฉลยนะคะ ให้เด็กๆตอบคำถามอยู่ในใจก่อนนะคะ นี่มันตรงกับอะไรนะ ลองวัดสิ ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ ใช่นี้ไหมคะ ไม่ใช่ ใช่นี้ไหมเอ่ย ใช่ค่ะ ต่อมา อันนี้อะไรเอ่ย อ่า เรามาเล่นกันเลยค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆจนครบหกอย่างนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆ พอมองออกไหมคะว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง คุณครูจะไปเฉลยในบทเรียนนะคะ การรักษาความสะอาดภายในบ้านและที่พักนะคะ การรักษาความสะอาดคือไม่ทำให้รก เลอะสกปรกนะคะ เราทำได้ง่ายๆคือ กวาด โดยการใช้ไม้กวาด กวาดก่อนนะคะ แล้วพอกวาดเสร็จแล้ว เราใช้ที่ตักขยะ พอตักขยะที่เรากวาดเสร็จแล้ว เราใช้ไม้ถูพื้น ถูพื้นตามทีหลังนะคะ แล้วบ้านของเราเนี่ยก็จะสะอาดนะคะเด็กๆ นอกจากเราจะกวาดและถู เราก็ยังสามารถใช้ไม้ปัดฝุ่น ปัดตามหน้าต่าง หรือว่าพื้นที่ที่เด็กๆสามารถปัดถึงช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดได้นะคะ แต่เราทำความสะอาดภายในบ้านอย่างเดียวไม่พอนะคะ เด็กๆ ในห้องน้ำของเราเนี่ยก็ต้องการ ทำความสะอาดเช่นเดียวกัน นี่เราใช้แปรงขัดห้องน้ำเพื่อช่วยขัดห้องน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วสุดท้าย ถุงขนม เศษขยะที่เด็กๆตัด ทาน เด็กๆนำมาทิ้งที่ไหนคะ ถังขยะให้เป็นที่เป็นทางนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ การรักษาความสะอาดภายในบ้านและที่พักของเราเนี่ยทำได้ง่ายๆ เด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่เท่าที่เด็กๆช่วยได้ เช่น กวาดพื้น ถูพื้น ล้างแก้ว พลาสติกนะคะ ถ้าแก้วที่เป็นแก้ว ที่สามารถแตกได้เด็กๆไม่สามารถล้างได้นะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะตกและแตกได้ค่ะ และอย่าลืมทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง ทิ้งตรงในถังขยะนะคะ เราจะไม่ทิ้งตามที่พื้น ไม่ทานตรงไหนทิ้งตรงนั้นนะคะ เด็กๆ จะเป็นเด็กไม่น่ารักนะคะ ค่ะ คุณครู เพียงพอแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ